ทีนี้พี่หน่อยถามเรื่องของการมาหาพี่หน่อยก่อนว่ามาเจอพี่ปืนอะมาเจอปืนเขาดูแล เห็นบอกว่าตัดสินใจเนี่ยกลับมาอีกรอบนึงอะตอนแรกต้องบอกก่อนถอดใจไปแล้วนะคือแบบ
ถอดใจ
มันไม่ได้อะมันไม่ได้ตามที่หวังอะก็ถอดใจไปแล้วยกเลิกกันไปแล้ว
ใช่
สุดท้ายกลับมาอีกรอบนึงเห็นบอกว่ากลับมาเพราะพี่ปืนเลย
ใช่พี่ปืนน่ารักพี่ปืนดูแลดีมากเป็นคนที่แบบว่าเป็นเซลล์ที่แบบใจเย็น
ใจเย็น
ใช่
เรายิ่งร้อนมาเขายิ่งเย็นกลับ
ใช่ เย็นกับก็เลยคิดว่าเอาไงดีวะว่าซื้อที่เนี่ยแหละไม่ได้รถที่ตามใจก็เดี๋ยวให้พี่เขาหาให้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าซื้อที่เต็นท์เนี้ยแหละโอเคคือดูแลดีอะไรเงี้ยคือพี่หน่อยก็แบบว่าใจ มีอะไรก็คือพูดตรงๆกล้าขอก็กล้าให้เออ
ตก อ่ะ <laughs> อย่าบอกเยอะเลยเดี๋ยวเขามาขอกันใหญ่เลยนะงั้นพี่หน่อยฝากนิดนึงสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วอยากให้กิ๊ฟเป็นตัวแทนว่าแบบพอได้มาเจอพี่ปืนเขาดูแลและบริการเป็นยังไงบ้าง
พี่ปืนก็ดูแลดีพี่ก็คือมีอะไรก็โทรเลยไม่เข้าใจก็คือโทรแล้วก็โทรตามตลอด
ไม่ปล่อยให้เหงาเลย
ใช่ก็คือแบบว่าอัปเดตตลอดเรื่องแบบเรื่องรถเป็นยังไงอยากให้เปลี่ยนอะไรอยากให้จัดการอะไรอะไรเงี้ยตามที่เราคุยไว้ก็พี่ปืนก็ตามเรื่องให้ตลอดใช่
จนวันนี้มารับรถเลยใช่ไหมคะวันนี้พี่หน่อยก็ได้ส่งมอบรถปาเจโร่สวยๆให้กับลูกค้าแล้วก็ประสบการณ์ตรงที่ลูกค้าไปเจอมาถ้าคุณมีปัญหาเดียวกันหรือเจอประสบการณ์แบบนี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะและถ้าใครอยากออกรถคันแรกรถมือสองคันแรกให้พี่หน่อยดูแลนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องกิฟต์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ